ครับ ก้อนเขาสามตมลงลงเขามาพอดีทางเขามาทางไหนครับลัดทะลุแยกพอดี ซื้อบักสม ร้านขายผลไม้ ฤดูหนาว
โยมไปเลย อยากขาย
เอายายอันปลูกเอาเพิ่นเอามาส่งเลยครับ
เข้าไปบ้างไหน
ไม่ยาย สวนเจ้าของเขาปลูกเอา
รับของเพิ่ม
ว่าเพิ่นเพิ่นเอามาลงที่ตอนเช้า
เออเมื่อเช้ามันจะมาส่ง
อันน้องไม้ของเฮาของคนน้องไม้
น้ำไม้ให้ต้องเขา
ว่า <laughs> คือน้องไม้น้องไม้ดวงคือบ้านเฮาเฮ็ดเนาะเออ เอายามมื้อแลงก็ขายดิครับคือมีฮอตสปอตไลท์เนี่ย
ไหน
เนี่ยยามมื้อแลงก็ขายดิเนี่ย
เอาโลเดียว
จักทุ่มประมาณจักทุ่มครับ ทุ่มกว่าๆบ่หนาววันยังฮ้อนอันมืดแล้วเด้เนาะ ช่วงนี้เย็นเนาะช่วงนี้เนาะ อันนี้เป็นไร่สตรอเบอรี่วะยาย
ไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอ
นี่เป็นไร่สตรอเบอรี่ครับ
ไม่ได้ไปครับ
มื้อนี้วันหยังอ๋อเขาก็หยุดรูปล้อ วันอะไรเขาถึงหยุดวันนี้
ไอ้ผมไอ้ไอ้วันนี้ผมได้ไอ้เดินป้ายครับป้ายครับนครเพลง
ฮะ ทำไมเขาหยุดทำไมนักเรียนหยุดวันนี้ครับ
ได้หรือยังเนี้ย จับตัวนิ่ม
โอ้ยมื้อนี้วันรัฐธรรมนูญพอ เออวันที่สิบเขาหยุด
จับตัวนิ่มเลยนะถ้าเอานิ่มๆมืออื่นจะกินได้เลยนิ่มลอยๆนะ โรจะบ้านแม่
อันนี้เป็นอะโวคาโดครับ
เฮ็ดที่ข้างหมูข้างหมู
อะโวคาโดอันนี้เป็นเอียงอันนี้เขาเอิ้นหยังก็ยายเนี่ยแคนตาลูป
ไอ้เกนตาลู
แม่นบ่
เมน
แคนตาลูปมีผู้เดียวอันเราเพิ่นเอามาส่งเนาะยายเนาะ
นี่ยังมีไม่ดี
อันที่เพิ่นบ่ได้เอามาส่งของเราก็มีตั้งแต่เอียงก็ หน่อไม้ปิ๊บหน่อไม้ดอง
น้ำไม่ดอก
อันนี้บักขามหวานก็แม่นนี่ยายเพิ่นเอามาส่งแต่
ขึ้นยัง
ยายเรามีแต่สถานที่ครับอันนี้บักบักเอียงก็เออเขาเอิ้นบักบักทันน้ำนมเนาะครับเนาะ
อะไรกัน
อ่ะยายยายอันนี้เอิ้นบักทันน้ำนมบ่
พุทราน้ำสด
พุทธานนท์สดบ้านข่อยมีพุทราสามรสบ้านข่อยมีสวนบักทันสามรส
ว่า
อืม อันนี้เป็นไว้ดิครับเนี่ยไว้เขาเมาบ่
ไอ้น้ำสตรอเบอรี่สด
โอ้ติโอ้หาเอ้ยบ้านนอกข่อยไหม
มีสตรอเบอรี่
มีหลายอยู่เด้ครับยาวยาวอยู่อันนี้เขาได้เซาไว้ยายเนี่ย
บอกนะ
อันเตียนนี่ผู้ใดเอามาให้เนี่ยซื้อเอา
ซื้อเอง
โอ้ผมนึกว่าของอบตคือดีเถอะวะ นี่ครับมันสิมีจุดพักรถอยู่นี่ครับ
อบตก็บอก
จุดจุดพักรถแล้วก็แม่นเลยเป็นจุดพักรถ จุดพักรถเขาลงเขามาเลยครับลงเขาลง เขาเอิ้นลงภูสวรรค์มาเนาะยายเนาะ
สี่ร้อย
เป็นหม่องขายเลยนะครับเนี่ย แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวภูเรือ
เคยซื้อไปแล้วมันไม่เคยออน
งานดอกไม้ฤดูหนาวมาเด้อครับเนี่ยเด้อ มันสิมีหม่องจอดรถอยู่แล้วครับรถถนนสิใหญ่อยู่แล้วก็มีหม่อง เพิ่นเอาสตรอเบอรี่ลงมานะครับตรงนี้ แล้วก็จุดพักรถที่อยู่หัน จุดพักรถนักท่องเที่ยว มีพุทรานมสดสตรอเบอรี่แคนตาลูป แล้วก็อันนี้เป็นบักพร้าวแก้ว อันนี้ดองยา บักส้มโอบักแอปเปิ้ล โอ้หลายอย่างอยู่ ยายโลกก็ลงทุนสูงเนาะแล้วเฝ้าสูงอันนี้เป็นเอียงก็ยายเขาเอิ้นนั่นเอียงก็นี่
กระเทียมบ่
บ่แม่นอันนี้ไหม
อ๋อบัวหิมะ
โอ้ยกระเทียมผมก็ฮู้จักตัวบัวหิมะครับ
บัวหิมะ
บัวหิมะพันปีคือในหนังกินไหม อันนี้ดวงอันนี้มันมี ไอ้เนี่ยก็เขาเอิ้นน้ำเพิง น้ำเพิงแช่ท่าน มันก็มาแช่อยู่น้ำยายแหล้วอยู่น้ำโขงก็บ่แช่ปานใดดอกนะยายเนาะ
ก็ห่วงไงเลยความจริงเลยมาแตกบ้านพวกทองเลยนะคะ
เจ้ บ้านหยังก็ครับ
บ้านกกทอง
บ้านกกทองพึ่งใหญ่เลยซั่นแล้วว่ะ เอาล่ะครับมันสิเบิดก่อน มาเด้อครับผู้ใดมาเที่ยวมามาเที่ยวภูเรือก็ลงมาแวะซื้อของไปฝากกันนะครับ ลงเขามา อันหมองจอดรถก็หลายอยู่ดอกครับกว้างขวางอยู่เป็นตะยูอยู่ อืม พุ่นล่ะครับเริ่มจากพุ่นนะ พุ่นลงเขามาแล้วคือมามาทางลัดนี่มันสิมาทะลุหม่องนี้พอดีครับคันลัดวังสะพุงมาทะลุหม่องนี้พอดีทะลุหม่องเนี่ยแยกกัน